สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่อง Facebook อ.กรกวีปันเลขนะครับ ก็ห่างหายไปหนึ่งงวดครับ ไม่ได้ลง แนวทางให้ เพื่อนๆนะครับ ก็ลงอยู่ครับ ไปลงที่ช่องเพจและช่อง Facebook นะครับ หนุ่มกรปันเลขและอ.กรกวีปันเลขทางช่อง Facebook นะครับ ก็ไปติดตามดูได้นะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ กันยาแล้วครับ พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วครับ พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง ตุลาคม ผมก็มี แนวทางของสูตรอ.กรกวีปันเลขมา ปันให้ เอฟ ซี ทางช่องดู เหมือนเดิมนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ มาดู สูตรของอ.กรกวีปันเลขพร้อมกันเลยนะครับ ครับก็มาดู สูตรตัวเลข ของอ.กรกวีปันเลขเลยนะครับ เพื่อนๆ สูตรผมก็คัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเลขอะไรบ้างก็มาดูกันเลยครับ ตัวเลขที่ผมคัดมา สูตรครบล่างนะครับ ก็มีหนึ่ง แปด สาม ห้า สอง สี่ เก้า นะครับ ก็จับคู่ได้เลยครับ จับคู่ได้เลยครับ ชื่นชอบตัวไหน เพื่อนๆจับคู่เองได้เลยครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า สอง สาม ห้า เพื่อนๆจับคู่เองได้เลยครับ และผมก็จะจับคู่ให้ หก คู่นะครับ ว่ามีตัว ไหนบ้างครับ ผมจับคู่ให้ก็มี สี่ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ห้า สอง และ สาม ห้า นะครับ ผมจับคู่ให้ ตามนี้ครับเพื่อนๆ คำเตือนนะครับ เป็นแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือลอตเตอรี่นะครับเพื่อนๆไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ นี่ครับ ติดตามได้นะครับทางช่องเพจหนุ่มกรปันเลขนะครับไปติดตามได้ ผมจะลงแนวทางล่วงหน้านะครับทางช่อง YouTube ผมก็ลงแต่ว่าอาจจะลงช้าเป็นวันสุดท้ายก็ได้ครับ แต่ถ้าลงล่วงหน้าหน่อย ไปติดตามที่ช่องเพจนะครับ หนุ่มกรปันเลขนะครับท่านผู้ชมชื่นชอบก็ติดตามได้นะครับ และผมก็จะเน้นให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เป็นการชื่นชื่นชอบส่วนตัวนะครับเพื่อนๆนี่ครับตัววงกลม วงกลมไปเลยสี่เก้าครับเม็ดเดียว ออกรกวีฟันธงให้สี่เก้าเม็ดเดียวครับสี่เก้าเพื่อนๆชอบไหมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็นี่เลยครับห้าเก้าหนึ่งแปดหนึ่งสองห้าสองสามห้าในนี้ผมชอบทุกตัวครับ แต่ว่าผมจะคัดให้สำหรับเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่งบน้อยนะครับเม็ดเดียว รีบไปซื้อไปหานะครับเพื่อนๆพรุ่งนี้เหลือเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับสี่เก้าเม็ดเดียวครับ และก็ได้ซื้อมาแล้วครับ ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ฟันให้แล้วเม็ดเดียวนี่ครับไม่ได้โม้ไม่ได้โม้หนึ่งสองสามสี่ห้าใบครับ เป็นแนวทางเอาไว้ลุ้นนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับและสำหรับสายลูดสายวิ่งนะครับเพื่อนๆผมก็จะมีให้อีกเช่นเคย สายลูดสายวิ่งนะครับนม หนุ่ม หนุ่มกร เก้าไม่เดียวครับเพื่อนๆ นี่ นี่ครับ เก้าเม็ดเดียวครับ เน้นล่างนะครับเพื่อนๆเน้นล่าง เน้นล่างนะครับ เน้นล่างเน้นล่างสูตรเน้นล่างครับเก้า สายออกกำลังกายครับสายออกกำลังกาย ก็ตามนี้เลยครับนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เพื่อนๆก็เอาไว้ไปวิเคราะห์ดูนะครับ งวดนี้ หลายๆอาจารย์ครับชน ชนเก้าครับเก้าเด่นครับ ซึ่งของผมก็มีครับเก้า จะเป็นเก้าอะไรครับ แล้วแต่ดวงนะครับเพื่อนๆผมเน้นเก้าสี่ให้ครับเก้า ครับนี่แหละครับก็ สูตรของอ.กรกวีก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เน้นสี่เก้า สายวิ่งสายรูดก็เก้านะครับเพื่อนๆเก้าเม็ดเดียวจะเป็นเก้าอะไร จะเป็น เก้าสี่ เก้าสี่ หรือเก้าห้า หรือเก้าสองนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆวิเคราะห์เอานะครับ ครับสายมูครับก็ขอ บารมี ปู่ศรีสุโธ นะครับ สาธุกายวาจาจิตตังอหัมวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหัมวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหัมวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ครับก็ขออวยพร ให้ เอฟ ซี ที่ติดตามผมนะครับ กับผมก็ขอให้พรุ่งนี้ โชคดี ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับเฮงๆสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่สวัสดีครับ